GalaxyClub เผยสเปคกล้อง Galaxy Z Fold หก อย่างทดสอบที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ไม่ใช่ สองร้อย ล้านพิกเซล ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่า Samsung Galaxy Z Fold หก อาจอัปเกรดกล้องหลังตัวหลักเป็น สองร้อย ล้านพิกเซล เหมือนกับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra จากเดิมที่ใช้ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใน Galaxy Z Fold ห้า ครับ แต่เหมือนว่าในตอนนี้ทางแบรนด์ก็ยังทดสอบกล้องหลังในจอพับเรือธงที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนเดิมครับ โดยเว็บไซต์ GalaxyClub ได้เผยรายงานว่า Samsung ยังคงทดสอบกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบบเดียวกันกับที่ใช้ใน Z Fold ห้า อย่างไรก็ตามครับ ยังไม่ได้มีข่าวร้ายทั้งหมดนะครับ เพราะอาจจะมีการทดสอบกล้อง สองร้อย ล้านพิกเซลด้วยเช่นกันครับในภายหลัง ส่วนเลนส์อื่นๆ อาจมีเหมือนเดิม คือเลนส์ ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto สาม เท่าความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล พร้อมด้วยกล้องที่จอด้านนอกความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล และกล้องหน้าใต้หน้าจอด้านในความละเอียด สี่ ล้านพิกเซลครับ นอกจาก Z Fold หก แล้วก็ยังมีภาพ render อย่างเป็นทางการในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับ โดยคาดว่าจะมีหน้าจอด้านนอกที่กว้างขึ้นกว่าเดิม แต่เครื่องนั้นสั้นลงเล็กน้อยครับ ขณะที่ฮาร์ดแวร์อื่นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกบ้างนั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ